ถึงตอนนี้นะครับ มีผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ย3คนด้วยกันนะฮะคนแรกก็คือสกอตต์พาร์เกอร์ของบอร์นมัธ แล้วก็ตามมาด้วยโทมัสทูเคิลนะครับที่ถูกเชลซีปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็คนที่3ก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะฮะกุนซือของวูฟอย่างบรูโน่ลาชก็ถูกไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คาดว่าคนที่4น่าจะตามมาในเร็วๆนี้เพราะว่าเมื่อคืนนะฮะ Nottingham Forest ถูก Leicester City เนี่ยถล่มไป4-0 คาดว่าสตีฟคูเปอร์นะครับกุนซือของทีมเจ้าป่าเนี่ยก็น่าจะขึ้นเป็นเต็งหนึ่งแทนที่เต็งหนึ่งคนเดิมอย่างเบรนดอนโรเจอร์เพราะว่าโรเจอร์เขาคุมทีม จิ้งจอกใช่ไหมจิ้งจอกสยามเนี่ยเอาชนะ Nottingham Forest ได้ 4-0 ก็น่าจะตูดเย็นขึ้นนะครับก่อนหน้านี้นี่เป็นเต็งหนึ่งนะฮะแล้วก็กุนซือที่อยู่ในข่ายนะฮะตูดร้อนล่อแหลมจากการถูกตะเพิดออกจากตำแหน่งนะนอกจากสกอตต์คูเปอร์กับเบรนดอนโรเจอร์แล้วก็จะมี ลาฟฮัสเซนฮุตเทิลนะครับของเซาท์แฮมป์ตัน มีเดวิดมอยส์นะเดวิดมอยก็อยู่ในข่ายกับเขาเหมือนกันกุนซือของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีคนถามผมเหมือนกันนะว่าพี่คิดว่า เจอร์เก้นคล็อป จะถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของพวกพี่ๆหรือเปล่าหรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือพี่คิดว่าลิเวอร์พูลน่ะ เขาจะไล่เจอร์เก้นคล็อปออกหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยผมไปดู นะฮะไปดู ตัวเต็งที่จะ ตัวเต็งของผู้จัดการทีมที่อยู่ในข่ายที่จะถูกไล่ออกเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ มีชื่อของเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาด้วยเป็นเต็ง6ณปัจจุบันนี้นะครับอัตราก็คือประมาณ 25-1 ก็คือยังแบบ โอ้ยังห่างไกลอยู่นะฮะก็อยู่ในอัตราเดียวกันกับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับที่จะถูกไล่ออกแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเจสซี่มาร์สของลีดส์ยูไนเต็ดถามผมนะต่อให้ลิเวอร์พูลหลุดจาก top four แล้วก็ไม่ได้แชมป์อะไรเลยในฤดูกาลนี้นะฮะไม่ได้แชมป์เอฟเอคัพไม่ได้แชมป์ คาราบาวคัพหลุด top four พรีเมียร์ลีกแล้วก็ไปตกรอบ นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมก็มองว่า เบื้องบนของ ลิเวอร์พูลเนี่ย ก็คงยังจะไม่รีบ ปลดเจอร์เก้นคล็อปออกจากตำแหน่งหรอกเพราะว่าความดีความชอบเนี่ยเขาสูงนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมของลิเวอร์พูลเนี่ย แตกต่างจากเชลซีอันนั้นเขา ปลดกุนซือง่ายมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในการปลดผู้จัดการทีมออกจากตำแหน่งพูดง่ายๆว่าเปลี่ยนกุนซือเหมือนเปลี่ยนกางเกงในนี่แหละนะก็มันเป็นวัฒนธรรมของแต่ละทีมที่มันแตกต่างกันลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ ก่อนหน้านี้อาจจะถูกปลดออกไปง่ายหน่อยยกตัวอย่างอย่างรอยฮอดสันหรืออย่างราฟาเอลเบนิเตสพอผลงานมันตกเนี่ยคุมไปได้สักระยะหนึ่งมันก็ต้องถึงเวลาใช่ไหมครับหรือแม้แต่แบรนดอนโรเจอร์คนก่อนหน้าของลิเวอร์พูลที่เจอร์เก้นคล็อปจะเข้ามาแทนเนี่ยนะครับแต่กับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยผมมองว่า เด็กหงส์นะฮะเดอะค็อปเนี่ย ทั้งรักทั้งเทิดทูนทั้งเคารพทั้งบูชา ถ้าบอร์ดบริหารเนี่ยลองไปแหย่ม นะฮะหรือแบบไปแสดงท่าทีว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วนะครับผมบอกให้เลยว่าบ้านบึ้ม นะบ้านมึงบึ้มแน่นะฮะสมมติ ผมเป็นบอร์ดบริหารเป็นผู้บริหารของลิเวอร์พูลนะเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วต้องประชุมกันอะไม่คงเกี่ยงกันอะเฮ้ยมึงเป็นคนโทรไปบอกนะมึงเป็นคนปลดนะเดี๋ยวออกข่าวมึงอย่างนั้นนะมึงอย่างนี้นะคือแม่งต้องเกี่ยงกันเพราะว่าถ้าพวกพี่ๆเขารู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนปลดเจอร์เก้นคล็อปโอ้โหรับรองได้ฮะโดนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอยู่2อย่างนะมีอยู่2ทางที่เจอร์เก้นคล็อปจะไม่อยู่ในตำแหน่งกุนซือของลิเวอร์พูลหนึ่งคือเขาลาออกเองนะตัดสินใจลาออกเองเหมือนตอนที่คุมไมล์05แล้วก็คุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คือออกเองคนอย่างฉันไม่ต้องมาไล่ออกหรืออีกจุดหนึ่งก็คือแฟนบอลส่วนใหญ่ไม่เอาโอเคตอนนี้อาจจะมีบ้างนะประปรายมีครอปเอาบ้างนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกตัวปลอมนะฮะพวกใจร้อนนะพวกตัวปลอมพวกแบบว่า ดูบอลไม่เข้าใจนะก็จะรีบไล่หน่อยกะจะเอาแต่ผลงานจะเอาชัยชนะอย่างเดียวเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขายังเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเจอร์เก้นคล็อปไม่มีทางถูกปลดออกจากตำแหน่งแน่ๆส่วนคืนนี้ลิเวอร์พูลเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเปิดบ้านเจอกับเรนเจอร์สนะครับเรนเจอร์2นัดที่ผ่านมาโดนอาแจกไป4ดอกโดนวาโปลีอีก3ดอกว่าแล้วก็หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้